สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับครูสอนนรินทร์วรสารนะครับในวิชา ทัศนศิลป์นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับ ภาพนี้มีความหมายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในเรื่องของ การวาดแผนผังแสดงที่ตั้งของบ้านและก็สถานที่ใกล้เคียงนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับส หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์คุณค่างานทัศนศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึกความคิดต่องานศิลปะอย่างอิสระ ชื่นชมและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัดนะครับส หนึ่งจุดหนึ่ง ป หกทับเจ็ด ครับสร้างงานทัศนศิลป์เป็นแผนภาพแผนผังและภาพประกอบเพื่อถ่ายทอดความคิด หรือเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ นักเรียนสามารถออกแบบแผนผังแสดงทิศตั้งของบ้านและสถานที่ใกล้เคียงได้ สอง นักเรียนสามารถวาดแผนผังแสดงที่ตั้งของบ้านและก็สถานที่ใกล้เคียงได้นะครับ แผนผังนะครับเป็นภาพแสดงตำแหน่งที่ตั้งของสิ่งต่างๆโดยย่อนะครับ แผนผังที่ดีนะครับต้องดูง่ายเข้าใจง่าย มีความถูกต้อง ไม่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับอันนี้คือลักษณะของแผนผังนะครับ นักเรียนเคยสังเกตไหมครับ สถานที่สำคัญรอบๆโรงเรียนของเราแล้วก็สถานที่ใกล้เคียงบ้านของโรงเรียนว่ามีอะไรบ้างครับ อย่างเช่นที่โรงเรียนของเราสถานที่สำคัญได้แก่อะไรบ้างครับ โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ ตึกอาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับ ส่วนที่บ้านนักเรียนอาจจะมี อะไรบ้างครับ สนามเด็กเล่นสวนสาธารณะ หรือบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ละครอบครัวนะครับอาจจะอยู่ ในสภาพ แวดล้อมที่แตกต่างกันนะครับบางคนก็อยู่ในหมู่บ้านนะครับบางคนก็อยู่ในเป็นบ้านเดี่ยวส่วนตัวนะครับอันนี้ก็สถานที่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับ ดูตัวอย่างนะครับแผนผังแสดงที่ตั้งของบ้านและก็สถานที่ใกล้เคียงนะครับ นักเรียนสังเกตจากภาพนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ ใกล้ๆโรงเรียนก็จะมีบ้าน บ้านของฉันแล้วก็บ้านของเพื่อนบ้านนะครับ และ ก็จะใกล้กับสวนสาธารณะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแผนผัง ที่แสดงที่ตั้งของบ้านเราแล้วก็สถานที่ใกล้เคียงนะครับพอคร่าวๆโดยสังเขปนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับที่จะใช้วาดแผนผังนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยกระดาษวาดเขียน ดินสอ ยางลบ สีไม้ สีน้ำหรือว่าสีเทียนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ในการวาดภาพนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับ วาดแผนผังนะครับ แสดงที่ตั้งบ้านของนักเรียน และก็สถานที่ใกล้เคียงบ้านนักเรียนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เหมือนตัวอย่างที่ครูให้นักเรียนดูนะครับ อย่างเช่น บริเวณใกล้เคียงบ้านของนักเรียนอาจจะมีบ้านของเพื่อนบ้าน หรือบางคนอาจจะอยู่ในหมู่บ้านหรือว่าในแหล่งชุมชนอย่างนี้นะครับ อาจจะมีสวนสาธารณะ มีสนามเด็กเล่น มีสระว่ายน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ นักเรียนก็วาดภาพแสดงที่ตั้งบ้านของนักเรียน และก็สถานที่ใกล้เคียงบ้านของนักเรียนว่ามีอะไรบ้างนะครับ วาดลงในสมุดวาดเขียนนะครับ แล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะครับ สรุปนะครับ แผนผังที่ดีนะครับ ต้องดูง่าย เข้าใจง่าย มีความถูกต้อง ไม่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของแผนผังที่ดีนั่นเองนะครับ ในช่วงนี้นะครับนักเรียนอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ครูก็ขอฝากนักเรียนทุกคนนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ รวมทั้งสถานการณ์โควิดด้วยครับ ช่วงนี้นักเรียนอย่าประมาทนะครับ การ์ดจะตกนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ